สวัสดีครับผมธนกรเกษตรเก้าพันล้านครับวันนี้มาอยู่ที่แปลงนาข้าวอีกหนึ่งแปลงซึ่งแปลงนี้ ไม่มาไม่ได้ครับเพราะว่าเจ้าของบอกว่าถ้าอยากได้ภาพต้องมาเองครับวันนี้ก็เลยมาถึงที่โอเคครับเพราะว่า งามสมคำล่ำลือที่สำคัญครับแปลงนี้เป็นพันธุ์ข้าว ที่ไม่ใช่ข้าวเจ้า นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของแปลงเลยดีกว่าว่าตรงนี้อยู่ที่ไหนยังไงแล้วก็ใช้อะไรบ้างครับแต่ก่อนอื่นครับขอดูแปลงข้าวก่อนครับ มาดูข้าวครับ รวงข้าวกำลังออกครับตอนนี้ครับ สวยมากครับสวยมากเลยครับเขียวสวยครับใบเขียวรวง กำลังก้มรวงครับตอนนี้ครับสวยมากครับ อ่าเดี๋ยวขอสัมภาษณ์คุยกันตรงนี้ครับผมครับอ่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำหน่อยครับตรงนี้ชื่อแล้วก็สถานที่ครับ
บ้านวังพลับเหนือ
เอานั่งดีกว่าครับเพราะว่ามันได้เห็นข้าวสวยๆมากเลยเอ่อ พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่ออรุณทิมปา
อ่าพี่แตนนะ
จ้าพี่แป้น
พี่แตนตรงนี้อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ บ้านวังพลับเหนืออำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับผมพี่ครับเห็นข้าวสวยๆอย่างนี้บอกหน่อยครับข้าวนี่คือข้าวอะไรครับพี่
ก็ขอแม่โจ้สอง
จับลงเลยพี่
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนะครับ
ข้าวเหนียว
กขอแม่โจ้สองนะครับ
แม่โจ้สอง
พี่ปลูกข้าวเหนียวนี่เป็นครั้งแรกหรือว่าเคยปลูกไหมครับ ที่ผ่านมา เคยปลูกไหม
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรก
พี่คุยให้ฟังหน่อยว่า พี่ใช้อะไรมาถึงได้สวยขนาดนี้
ก็นี่ไงโฟทีนี่ไง
อ่าพี่ใช้ โฟร์ ที มากี่รอบพี่
ซ่องรอบเองเนี่ย
สองรอบเองเหรอครับ
รอบรอบรอบที่สามยังไม่ได้ฉีดเดี๋ยวว่าจะฉีดเชยรวง
ว้าวนี่นะครับดูครับสองรอบรอบที่สามยังไม่ได้ฉีดเลยครับพี่และก็ที่สำคัญอ่ะคุยให้ฟังหน่อยว่า ชอบไหม เจออย่างเงี้ย
ชอบชอบ
ดีแบบเห็นแล้วดีไหมพี่คุยให้ฟังหน่อย
ดีตอนแรกค้ามันบางมากเลยก็ฉีดโฟทีเข้าให้มันแตกรากดีอะแตกกอเดินกอดี
อืม ครับ แต่ก็เดินรากดี
ใช่
ออกรวงมาเสมอกันมากมาย แล้วก็สวยด้วยที่สำคัญ
เออก็ภูมิใจ
ข้าวเหนียวด้วย
ข้าวเหนียวด้วย
และพี่ก็ฉีดแค่สองรอบ
ซ่องรอบ
ตรงนี้พื้นที่กี่ไร่พี่
ตรงนี้สิบสองไร่
สิบสองไร่นะ โอ้ถือว่าข้าวสวยครับดูนะครับให้ดูนะครับข้าวรวงสวยนะครับนี่ดู นะฮะดูรวงสวยมากครับผมครับเจ้าของแปลงเองนะครับวันนี้นะครับผมธนกรเกษตรข้าวพันล้านครับแล้วก็พี่
พี่อรุณทิมป่าจ้ะ
พี่อรุณติมปลานะอ่า บอกต่อนะครับ โฟร์ ที ใช้ดีอย่างไร
<laughs>
อ่า
ก็ ใช้ดีอ่ะก็คือแตกกอเดินรากดีอะไรจากข้าวบางๆก็กลายเป็นข้าวแน่นไป
ข้าวเน้นไปเนาะถือว่าประทับใจมากนะครับผมครับและที่สำคัญพี่อรุณติมปลาเนี่ยเอ่อพี่อรุณเนี่ย
<laughs> จ้ะ
ปลูกข้าวหมดกี่ไร่ครับ ทั้งหมดเลยหลายแปลงเนี่ย รวมๆกันแล้ว
สาม สามร้อยได้ไหมสามร้อยได้อยู่
สามร้อย เจ้าของยังจำไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าทำหลายแปลงมากครับที่สำคัญทำครั้งแรกครับข้าวเหนียวนะครับแล้วก็ออกรวงมาสวยงามมากครับนี่ฉีดโฟทีไปแค่สองรอบนะครับแล้วก็รอบที่สามยังไม่ได้ฉีดนะครับเดี๋ยวรอฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับ
<laughs> ใช่ ตอน
หลังจากก้มรวงนะครับ
ออกหมดอ่าใช่
นะครับสำหรับวันนี้ครับผมธนกรเกษตรข้าวบาลานซ์ครับและพี่แตนครับลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ
จะออก